Boy, wanna keep it cool, but I know every time you move Got me frozen, I get so shy, it's obvious. Yeah, feels like that advice. If I say what's on my mind, what a hateful size so what's your intention you tell me baby what's the deal oh, one โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ once our ye ye ประจำฤดูหนาวปี2021นะครับกลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันนะครับรอบนี้จะไม่ใช่ที่สั่น2นะครับจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะกลับมาใหม่กับรวมด้อมนะครับเป็น o n e our v e ye yeah, yeah. k-pop นะครับแล้วก็ขอสวัสดี่า้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการทหมตในวันนี้นะครับ อคครับวันนี้<ส>จะเป็นการแบ่งสายการแข่งขันนะครับว่าแต่ละทีมจะได้อยู่สายการแข่งขันไหนกันนะครับตื่นเต้นกันไหมครับอ่าทางฝั่งของทีมงานก็ตื่นเต้นกันมากเลยครับไม่ห่างหายจากไม์กันไปนานรอบนี้จะมีการแข่งทั้งหมด32ทีมนะครับโดยเราจะแบ่งเป็นสายละแ8ทีมนะครับแล้วก็จะ เหลือเพียงแค่ตัวแทนแต่ละสายนะครับมาเจอนเพื่อจะชิงอันดับหนึ่งนะครับโอเคครับผมฉันเราเริ่มแบ่งสายกันเลยหรือเปล่าเอาเป็นสี่สี่สี่โอเคครับโอเคครับเรามาดูกันเลยกว่าใครจะได้อยู่ิถึสายไหนกันบ้างนะครับ สักครู่นะครับอ่านไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้อ่านให้ให้ดูรายชื่อทีมของแต่ละสายก่อนนะครับอ่าที่ขึ้นหัวว่าทีมหนึ่งนะครับทีมหนึ่งคือสายเอนะครับทีมสองคือสายบีครับทีมสามคือสายซีนะครับทีมสี่คือสายดีด็อกนะครับโอเครับจะมีแปดทีมนี้ครับเดี๋ยวจะไปสุ่มอีกทีนะครับว่าแปดทีมนี้ใครจะพบเจอกับใคร ทา่านชมทางบ้านตื่นเต้นกันไหมครับ่าครับนนแล้วก็ถ้ามีคําถามอ่าสามารถพิมพ์มาได้ในไลฟ์แชทของ YouTube ได้เลยนะครับข้อความาคำถามไหนที่ยังสามารถตอบได้เลยก็จะาาตอบในไลฟ์ได้เลยนะครับครับตอนนี้คนระับสายเถ้าเราจะไปกับคู่ของสาย A กันต่อเลยนะครับทีมแรกรก็บล่อยทองยายนางนะครับ ทีมที่สองครับเสาไฟกินนรีนะครับทีมที่สามครับน้ําหยดลงหินทรายนะครับน้ำหยดลงหินหินหายนะครับหินหายโอ้โทษนะครับอ่านชื่อทีมนะครับเอลมีต็อกไม้เนียวนะครับเอ่อชื่อทีมนี้ค่อนข้างพวกพีตากนะครับทีมที่ห้าอูเม่คัมแบกนะครับเป็นทีมที่หกนะครับ ซีโอลาครับเป็นทีมที่เจ็ดนะครับไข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 นะครับเป็นทีมที่แปดครับนี่จะเป็นตัวแทนของสายเอครับแต่ละทีมที่ต้องเจอกันนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มมันอีกทีหนึ่งนะครับเอามาสุ่มกันเลยนะครับเริ่มนะครับโอเค คู่แรกนะครับจะเป็นทางฝั่งของพูม่คัมแบ็กครับคบกับซีโอล่านะครับคู่ที่สองนะครับเป็นพวกพี่ตาคบกับแอมมี่ท็อปไม่เหมียวนะครับคู่ที่สามนะครับใครใคร้ไข่นะครับคบกับฝอยทองยายนางนะครับคู่ที่สี่ครับเสาไฟกินรีนะครับพบกับน้ำหยดลงหินหินหายนะครับจะเป็นท่าทั้งสี่คู่ของสาย a นะครับทางนี้เราจะเซฟรูปนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับต่อไปจะเป็นท,นาาทน้าของสายไปท้าของสาย V กันต่อเลยนะครับทีแรกนะครับอุกุกอุกปุกปุกกะปุกกะก้านะครับอ่ายากทีเดึงนะครอ สก้ยนะครับทีมต่อไปนะครับทีมที่สองนะครับของสายนี้นะครับควรเราควรนอนคนละแปดแก้วนึงไม่ทราบว่านอนยังไงครับคนละแปดแก้วแล้วแต่จะชอบถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับทีมที่ห้าบัตตีเนวอราดนะครับอาจที่อกทีมที่หกนะครับยิงมันแคทลีนนะครับยิงมันแคทลีนนะยิงมัน ทีมที่เจ็ดนะครับคุณปอมครับทีมที่แปดคิดแม่ออกนะครับคิดไม่ออกโอเคครับนี่จะเป็นของทางด้านสายบีนะครับชู่ๆเจริญอ่าไม่เย็นโอเคครับแล้วเราก็ได้คู่แข่งขันของสายบีเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้โอเคครับทางฝั่งของสายบีนะครับคู่แรกจะเป็นอุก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 กะอุกกะก้านะครับพบกับคุณปอมนะครับคู่ที่สองครับบัดดี้เนวดายนะครับ พบกับคนเราคนนอนวันละแปดแก้วนะครับคู่ที่สามครับยิงมันแคทเทอรีนนะครับพบกับแล้วแต่จะชอบถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับคู่ที่สี่นะครับจะเป็นทีมคิดไม่ออกกับพบกับทีมสุกเกย์ก้กยนะครับขีครับทั้งสี่คู่ของสายบีนะครับขีครับได้ของสายซีกันต่อเลยนะครับอืมดี ลีฟมาเลย SS1 นะครับซีซั่นหนึ่งหรือเปล่าครับหรือจะเป็น SS1 ถ้าอ่าถ้าข้อความมันเล็กไปหรือมองไม่ชัดยังไงเดี๋ยวจะมีทางเพจโพสอีกทีนะครับโพสทวิตอีกทีนะครับจะให้เห็นชัดชัดอีกทีนะครับเอฟซีเรียกมาเลยอ่าเรียกมาเลยนะครับ SS1 นะครับ SS1 คือซีซั่นหนึ่ง คิดไม่ออกเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับตอนนี้คิดออกหรือยังครับคาสิโนว่านุกนิบนะครับคาสิโนว่านุกนิบนุกอ,อันนี้ยาวมากครับผมก็ไม่รู้จะอ,าจอ่านยังไงเหมือนกันครับอันนี้ต้องให้คนเก่งเกมีอ่านนะครับส๊บโซตี้นะครับโอเคครับตอนนี้ก็ได้อของโซตี้นะครับ ตอนนี้ได้ทางด้านของสาย C ครับเราจะจับคู่ของสาย C กันต่อนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ได้คู่การแข่งของสาย C มาแล้วนะครับโอเคนะครับทวนอีกครั้งครับคู่แรกนะครับพี่บอยเกมมิ่งนะครับพบกับคิดไม่ออกเดี๋ยวบอกอีกทีครับอ่าส่วนคู่ที่สองของสาย C นะครับแคทซโนวานุบนิฟนะครับพบกับความลับสาวเบอร์รี่กู๊ดนะครับคู่ที่สามของสาย C นะครับตอยตี้นะครับพบกับ เรียกมาเลยที่สั้นหนึ่งนะครับคู่ที่สี่ของสายซีนะครับสวยผมยาวถึงกลางหลังนะครับพบกับสามหกสองเอ็นวันอาไซโครอันนี้อันยังไงยังไงแต่แน่ใจว่าไซโคหรือเปล่าไซโครโอเคครับด๋ยวทางหลังบ้านมีทีมงานเก่งเคมีเดี๋ยวให้ทีมงานลองพูดให้ฟังครับแต่แต่ถ้าอ่า เขียนคำอ่านมาให้ทาทีมงานได้ก็ดีนะครับโอเคนะครับเราก็ไปต่อที่สายสุดท้ายคนระับเป็นสายดีนะครับผมสายสุดท้ายของการแข่งขันนี้นะครับทีมแรกเป็นซีที่เซนนะครับวงแตกตรงไหนเป็นอาปาการงูแลรันเป็นทีมที่สองืมตันเตจะสาประวันถุกเมนะสวดโกรกอดแข่งกันเทีนะครับอืมสวด สดหมดไล่ฝั่งของข้านะครับปล่อยทองสามยในสามสวยคนดีนะครับอีเองก็ลำบากนะครับลำบากครับเอ็มงานก็ลำบากกำมี่แย่นะครับพีเนียสกับเฟิร์มนะครับบวกสามนะครับอ่านแล้วตอบด้วยนะครับอ่านแล้วตอบด้วยนะครับโอเคครับเราจะมาจับคู่ แข่งขันของสายดีกันต่อเลยครับไปไปแค่ตอนนี้ก็ได้าแล้วนะครับคู่แข่งสายดีนะครับสายดีนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางฝั่งของทีมกัมมี่แบ์พบกับทีมหญิงเองก็ลงบากนะครับคู่ที่สองของสายดีนะครับเป็นฟินเนสกับ f ฟ r ร์บวกสามนะครับพบกับซีดีเซนลี่ฮี่นะครับโอเคอ่านปีแง่ขออนุญาตไนะครับ คู่คที่สามของสายดีนะครับฝอยทองยูนิสตสาวสวยคนดีนะครับพบกับทีมวงแต่ตรงไหนอัป,ปการมาวงนะครับและคู่สุดท้ายของการแข่งขันนะครับอ่านแล้วตอบด้วยนะครับพบกับตันเตช่าสาวาวะตุเมนะครับขี่ครับโอเคครับโดยที่แต่ละคู่นะให้ไปนัดเวลาการแข่งขันในวันกำหนดการแข่งขันนะครับ คครับตอนนี้สายทั้งหมดทุกสายก็เรียบร้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะทวิตโพสทวิตให้อีกรอบนะครับแบบชัดๆกันเลยนะครับอันใน้ลนทีมบางทีอาจจะตัวเล็ไปนะครับอันนี้เรามาจับฉลากแบบเพื่อความโปร่งใสนะครับทั้งสารสองทีม อ่าทางแชททางบ้านบอกว่าอ๋อทีมเราก็อ่นไม่ออกเหมือนกันค่ะโอเคครับเย่ yeah, แล้วโดยการแข่งในรอบแรกนะครับเป็นการแข่งขันแบบนอกเอาท์เลยนะครับทั้งสามหรือสองทีมนะครับจะเริ่มแข่งในวันที่สิบเจ็ดนะครับขออ่านยัดการแยกดูผลการ เครับในหมวดการแข่งขันนะครับหมวดการแข่งจะเป็นการแข่งขันแบบค u s ตอมทัวร์นาเมนโหมด 5v5 รูปแบบการแข่งขันนะครับก็คือจะไม่ใช่แบบ g l o b a l นะครับจะเป็นแบบ t o u r ์นาเมนต์นะครับ แบนพิกรอบนี้จะไม่มีผลต่ออ่ไม่มีผลต่อเกมถัดไปนะครับการแข่งขันในรอบ32ทีมกับ16ทีมแข่งขันแบบ best of t นะครับโดยที่แต่ละทีมนัดเวลาการแข่งขันกันเองนะครับโดยอหากทีมใดไม่พร้อมการแข่งขันภายในเวลา15นาทีนะครับหลังจากที่มีการจับคู่ระบบทีมนั้นๆจะนับว่าเลทและถูกปรับแพ้นะครับโดยจะเริ่มแข่งในวันที่17ตุลานะครับเป็นวันแรกนะครับ โอเคเป็นแมตช์แรกนะครับเป็นรอบแรกครับแข่งพร้อมกันทุกคู่นะครับให้แข่งกันเองนะครับนักแข่งกันเองนะครับแล้วส่งผลการแข่งขันมาที่ทวิตบ้านนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะปักทวิตไว้ให้ส่งผลนะครับโดยส่งผลมาไม่เกินสี่ทุ่มนะครับ หากส่งเกินหรือไม่มีการส่งผลแต่อย่างใดก็จะถูกตัดสิทธิ์ทั้งสองทีมเลยนะครับโดยเว้นแต่มีกรณีพิเศษหรือว่าเกิดเหตุขัดข้องใดๆนะครับโดยที่แจ้งมาก่อนหน้านั้นนะครับทีมงานจะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับโดยที่ทีมท,ที่อยู่ด้านบนนะครับด้านบนตารางครับเดี๋ยวทางทีมงานจะส่งตารางให้เห็นนะครับด้านบนทีมด้านบนตารางจะเป็นทีมที่ได้เฟิร์สพิกก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อจบเกมแรกครับเกมผู้ทีมที่แพ้นะครับได้เลือกฝั่งเป็นครั้งอ่างในเกมถัดไปนะครับผู้แพ้จะได้เลือกฝั่งในเกมถัดไปนะครับโดยแข่งกันแบบเบสอเบอทีนะครับสองในสามนะครับในการแข่งรอบสามในสองทีมกสิบหกทีมนะครับจะไม่มีการไลน์สตรีมจากทีมงานนะครับถ้าหากมีการ เปิดช่องผู้เข้าชมถือว่าผิดกฎนะครับจะไม่อนุญาตให้มีผู้เข้าชมในการแข่งในรอบ32ทีมและ16ทีมนะครับส่วนถ้านักแข่งท่านใดต้องการจะสตรีมสามารถสตรีมได้โดยมุมมองของผู้เล่นเลยนะครับส่งลิงก์มาทางแชทเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้ได้ครับ คี okay. แล้วส่วนเรื่องแพทเรื่องฮีโร่นะครับเราสามารถเล่นได้ทุกตัวนะครับไม่มีแบบแบนพิเศษนะครับเราจะเล่นตามแพทนั้นๆน,น,นะครับจะเป็น<ำ>ตามแพทที่วันแข่งขันเลยนะครับเกมอัปเดตทงไนเราก็เล่นตามนั้นเลยนะครับ okay. มีคำถามไหมครับจากทางบ้าน่อไปจะไปพูดถึงเกี่ยวกับ กติกานะครับกติกาเลยครับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกคนนะจะต้องปฏิบัติตนให้มีน้ำใจนักกีฬาและไม่ละเมิดกฎการแข่งขันนะครับหากพบการกระทํหลังกล่าวผู้ดูแลแข่งขันมีสิทธิ์ในการลงโทษตามความเหมาะสมครับผมผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับต้อง ไม่ใช้ภาษาหรือใช้หรือใช้คำไม่เหมาะสมในการแข่งขันนะครับรวมไปถึงอินเกมแชทนะครับอ่าก็ต้องให้เก็ต่าข้างนะครับผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะต้องมีความเป็นมืออาชีพการดันแกล้งหรือการทําพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็อาจมีการลงโทษตามความเหมาะสมนะครับรวมไปถึงการตัดสินทีมนั้นๆจากการแข่งขันเลยนะครับแล้วก็ถหากผู้เข้าแข่งขันทําการโกงการแข่งขันทีมนั้นจะถูกตัดสินจากการแข่งขันทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเส้นการลิงเกอร์การใช้ไอดีของผู้อื่นในการแข่งขันนะครับการแชร์บัญชีในการใช้ในการแข่งขันนะครับหากเกิดปัญหาของเซิาาร,นนร์ฟเวอร์ระหว่างการแข่งขันนะครับสมมุติว่าเซิร์ฟหลุดระหว่างการแข่งขันนะครับหรือว่าเกิดปัญหาเน็ตหลุดแบบยกตี้อะไรเงี้ยนะครับสามารถส่งหลักฐานหรืออะไรก็ได้นะครับแบบแล้วก็ขอเริ่มเล่นเกมใหม่เลยต้องเป็นดับเดิมนะครับ ดับเดิมของเกมนั้นเกมที่หลุดหรือว่าเกมที่เซิร์ฟเวอร์เสียตอนนั้นนะครับทางนี้นะครับผู้จัดการแข่งขันขอสนนิสธิ์ในการเปลี่ยนแปลงกฎการแข่งขันให้เหมาะสมและการตัดสินของผู้จัดการแข่งขันถือเป็นที่สุดนะครับรบกวนทีมทุกท่านมาปวดตอบปวดวดตรวจสอบให้แน่ใจว่าทีมของคุณพร้อมที่จะทําการแข่งขันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการแข่งขันวัสอาิเยิ่เคปครับผมโอเคครับทั้งนี้ทางนั้นกติกาและกฎการแข่งขันต่างๆทางเราจะอัพในทวิตเตอร์ในอีกทีนึงนะครับสามารถไปติดตามรายละเอียดได้นะครับที okay, ครับทั้งนี้นะครับขาดไปไม่ได้เลยครับตับผู้ใจใจดีของเรานะครับดาดาไเลลัมคุณภาพหลักร้อยอ้าวสลบสลบ โลแกนผิดนะครับรูปส่งไปแล้วไม่ทันไม่เป็นไรครับโอเคครับไม่ขายแล้วกันไว้เจอกันใหม่วันแข่งเลยแล้วกันนะครับผมเจอกันอีกทีวันที่สิบเจ็ดเลยครับบอกว่าทุกทีมจะเตรียมตัวกันให้พร้อมครับแล้วเจอกัน